ไฟเพิ่มเลยเนี่ย ได้ครับ ตัวนี้แบบสองก้อน ที่เหมือนตัวนี้ก็คือตัวนี้เปลี่ยนหัวได้ห้าหัว ใส่ก้อนเดียวพ่นไฟ แต่ตัวนี้เป็น สว่านไขควงอย่างเดียว อันนี้สว่านไขควงเจาะปูนกระแทกได้ตามระบบทั้งสอง ได้ครับ ได้ดีครับพี่
ป้าเหรอป้าจะอยู่ตลาดนัดถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวป้าจะได้โทรหาป้าแล้วจะได้ไปเจอที่นู่นเลยซื้อขนมซื้ออะไรไป
นี่เอาไว้เจียเป็นมีดตัดหญ้า มีใบแถมให้สองใบพร้อมชาร์จ